ปทุมธานี พิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทธสยามสามัคคีธรรม เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2567 เวลา 17:19 น.ณ หมู่ที่ 6 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทธสยามสามัคคีธรรม โดยมีเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรนิมิตวิทยาราม กรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นสำคัญในการจัดสร้างสถานที่เพื่อประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนา และสถานปฏิบัติธรรม โดยมีนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายสมชายตรีนาวงษ์ นายอำเภอลำลูกกา และศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ในการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสยามสามัคคีธรรม ยังได้มีจัดทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีนายสมเกียรติ นางแปง สุขสวัสดิ์ พร้อมด้วยนายฉัตรแก้ว นางหลง คำแสง และศิษยานุศิษย์ ถวายกองผ้าป่าสามัคคี ให้แก่พระมหาสยาม เขมิโย ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสยามสามัคคีธรรม เพื่อนำปัจจัยในการสนับสนุนการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทธสยามสามัคคีธรรม ซึ่งจะเป็นสถานที่สำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาในพื้นที่ต่อไป สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 061-396-3663 พระมหาสยามเขมิโย ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสยามสามัคคีธรรม
รวมพลังสามัคคีสาธุ สาธุ สาธุ สวัสดีครับผมมาจากกลุ่มรวมพลังสามัคคีนะครับ ซึ่งได้รวมตัวกันนะครับ มาจัดซื้อที่ดินราคาถูกนะครับ อยู่ที่ หมู่ที่ 6 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพื่อ ถวายและจัดสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสยามสามัคคีนะครับ การถวายตอนนี้นะครับ โดยท่านประธานนะครับนายสมเกียรติสุขสวัสดิ์นะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการนะครับ ทั้งหมด 12 ท่านนะครับ เราได้ ร่วมกันมาซื้อที่ดินผืนนี้นะครับ เพื่อถวาย สร้างวัดนะครับในอนาคตนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานราชการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี รวมทั้งข้าราชการนะครับนายอำเภอ นายกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ และฝ่ายปกครองทั้งหมดนะครับ รวมทั้ง ประชาชนนะครับที่มาช่วยกัน ร่วมงานวางศิลาฤกษ์วันนี้นะครับสำหรับท่านใดจะต้องการจะมาร่วมสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่นะครับซึ่งเป็นสาขาวัดปากบ่อกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถ มาร่วมทำบุญได้นะครับณที่นี่นะครับที่หมู่ที่ 6 ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะเราจะเริ่มสร้างประมาณต้นปีหน้านะครับ งบประมาณตอนนี้เรา จะสร้างกุฏิก่อนนะครับพร้อมด้วยศาลาการเปลี่ยนแล้วก็ต่อด้วยโบสถ์นะครับ งบประมาณของการสร้างโบสถ์ก็ประมาณ10 กว่าล้านนะครับ วิธีต่างๆนะครับอย่างเช่นเข้าพรรษาออกพรรษานะครับแล้วก็มีงานเทศมหาชาติหรือปอยตั้งธรรมนะครับ ประมาณช่วงเดือนมีนาถึงเมษาของทุกปีนะครับเราจะมีงานบวชลูกแก้ว หรือว่าปอยสั่งรองนะครับซึ่งประเพณี นี้นะครับจะเป็นประเพณีทางภาคเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็มาช่วยกันสร้างนะครับ ในอนาคตของเรานะครับเราก็ จะได้ส่งมอบ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดและก็ส่งมอบให้ลูกหลานของเราสืบไปนะครับเพื่อ ดำรงไว้ถึงพุทธศาสนานะครับก็ขอขอบคุณครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน